โอ๊ย นั่นมันนมัสการไม่ใช่เหรอ
พอเราเห็นหน้าจอชัดไหมครับ
เห็นค่ะ
โอเคเห็นสไลด์เห็นสไลด์พระอาจารย์เนาะ
เห็นครับ
ค่ะ
โอเค แล้วพอเราหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา หนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเปิดไปหน้าที่ หนึ่งร้อย เปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยสิบ หน้าที่หนึ่งร้อยสิบดูหรือดูตามสไลด์พระอาจารย์ก็ได้เนาะ อ่าหลังจาก
ตามสไลด์พระอาจารย์
อ่าหลังจากที่พวกเรา เรียนเรียนรู้เรื่องเรื่องของสิ่งของสินค้ากันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้ว ทีนี้พอเรามารู้ เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคกันบ้าง การ คุ้มครองผู้บริโภคคือการอะไรอ่าดูตามสไลด์พระอาจารย์นะครับก็คือ การให้การซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า และบริการในระบบ เศรษฐกิจเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันไม่ให้ผู้บริโภคได้รับความเดือดร้อนจากการซื้อสินค้าไม่เป็นธรรม จึงต้องมีพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค และสถาบันคุ้มครองผู้บริโภค โดยมีเป้าหมายในการคุ้มครองผู้บริโภค การคุ้มครองผู้บริโภคนั้นก็คือเป็นกฎหมาย ใครที่ทำใครที่ไม่คุ้มครองสินค้าของผู้บริโภคผิดกฎหมายนะ อาจจะโดนติดคุกก็ได้อาจจะโดนปรับเป็นเงินก็ได้หรือทั้งจำทั้งปรับ ดังนั้นมันจึง ดังนั้นผู้บริโภคจึงเป็น คนสำคัญนะครับ นะมีมีมีอยู่สามอย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ
ครับ
ดูดูตามสไลด์พระอาจารย์นะครับเลขที่หนึ่ง
ครับ
ก็คือ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรม อย่างที่สอง
มีจ้ะ บะหมี่
อย่างที่สองก็คือเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับความปลอดภัย อย่างที่สามเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับความประหยัดนั่นเอง
จำเหรอ
จำไว้นะเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรมได้รับความประหยัดอย่างที่สามก็คือได้รับความ ได้รับความปลอดภัยและก็ได้รับความประหยัดเนาะเป็นธรรมปลอดภัยแล้วก็ประหยัด ใช่ไหม เหมือนที่เราเหมือนที่เหมือนตอนที่เราดื่มดื่มน้ำดื่มนมอ่ะมันจะมีเครื่องหมายอย.พวกเรารู้จักไหม รู้จักอย.ไหม กรวิทย์รู้จักอย.ไหมเคยเห็นเคยเห็นอย.ไหม
อร่อย
ไม่ใช่อืมอย.มันเป็นกระทรวงที่เขาควบคุมดูแลเกี่ยวกับความปลอดภัยของอาหารและยา ถ้าสินค้าไหนที่ไม่มีเครื่องหมายอย.แสดงว่ายังไม่ผ่าน ยังไม่ผ่านการตรวจสอบ ถ้าสินค้าสินค้าไหนมีเครื่องหมายอย.แสดงว่าสินค้านั้นเป็นสินค้าที่ปลอดภัยสามารถบริโภคได้ตามปกติ อันนี้ก็คือการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ต่อมามาดูสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภค สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้แก้ไขเพิ่มเติมวงเล็บฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สิทธิผู้บริโภคได้เพิ่มเป็น ห้า ข้อจากเดิม สี่ ข้อ โดยมีสิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมทำให้ในการทำสัญญาเพิ่มขึ้นมีดังนี้ชึบข้อที่หนึ่งก็คือสิทธิได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและพอเพียงเกี่ยวกับสินค้าและบริการ ข้อที่สองสิทธิสิทธิที่มีอิสระในการเลือกสินค้าหรือบริการ อย่างที่สามสิทธิได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการ สี่ สิทธิได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา และห้า สิทธิได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายนะนี่ก็คือสิทธิสิทธิเพื่อเป็นพื้นฐานสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคนั่นเอง ถ้าผู้บริโภคซื้อสินค้าหรือซื้อหรือพวกเรายกตัวอย่างเช่นพอเราไปซื้อมือถือ ปรากฏว่าเราเอามือถือนั้นกลับบ้านมา ยังใช้ไม่ถึงเท่าไหร่เลย ปรากฏว่ามือถือนั้นจอพังอย่างเงี้ย มันก็จะต้องมีประกันให้เรา ก็จะต้องมีสิทธิบริการสินค้าย้อนหลังให้เรา เราสามารถนำสินค้านั้นไปเคลมได้นำไปซ่อมได้ฟรีเงี้ยมันเป็นสิทธิที่เราพึงได้ แม้แต่อาหารเหมือนกัน ถ้าอาหารที่เราซื้อมามันเน่ามันเสีย มันเน่ามันเสียหรือมันซื้อมาแล้วเรากินแล้วปวดท้องอย่างเงี้ยเราบริโภคแล้วปวดท้องอย่างเงี้ยเราก็สามารถนำไปบอกร้านนั้นได้ว่าสินค้าที่นำมามันเป็นแบบนี้นะ เขาต้องจ่ายค่าเสียหายให้เรานะประมาณนี้นะเพราะเพราะมันเป็นสิทธิที่เราควรได้อ่ะทีนี้พอเราเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ มาดูเครื่องหมาย เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการกัน เครื่องหมายแรกก็คือเครื่องหมายอกมอก
หน้าอะไรนะครับ
ฮะ
หน้าอะไรนะครับ
หน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับ เครื่องหมายแรกก็คือ
ครับเจอแล้วครับ
เครื่องหมายแรกก็คือเครื่องหมายมอกเครื่องหมายมอกคืออะไร เครื่องหมายมอกเป็นเครื่องหมายแสดงสินแสดงสินค้าได้รับมาตรฐานการผลิต
หมอ
มอกย่อมาจาก มาตรฐานผลิตผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หมายถึงข้อกำหนดทางวิชาการที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ได้รับกำหนดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางแก่ผู้ ผลิตนั่นเอง อย่างที่สองเครื่องหมายสีฟ้าๆเห็นไหมเครื่องหมายสมอแล้วก็จุด ตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมาย เครื่องหมายอะไร เครื่องหมายสมอเครื่องหมายสมอก็ เป็นเครื่องหมายทางวิชาการเหมือนกัน ได้รับกำหนดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางแก่ผู้ผลิตเหมือนกัน เครื่องหมายที่สามอันนี้พวกเราคุ้นเลย เครื่องหมายอย เครื่องหมายอยก็คือเป็นเครื่องหมายที่ใช้กับสินค้า สำหรับการบริโภคเพื่อรับรองคุณภาพของ
ย่อย
ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการอาหารและยาว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆมีความปลอดภัยในการใช้นั่นเอง อันนี้เราจะเห็นบ่อยเนาะในสลากของ ของอาหาร ทั่วไป
ค่ะ ตอนปสาม ไม่ปสามหรือก็ปสองนะคะ ครูครูสังคมเคยสอนแต่เรียกย่อๆว่าอาหย่อย
<laughs>
<laughs>
ใช่ อ่า มาดูเครื่องหมายที่สี่เครื่องหมาย โอ ที โอ พี เครื่องหมาย โอ ที โอ พี คือเครื่องหมายอะไรครับ คือเครื่องหมายอะไร อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายมาตรฐาน อันนี้ก็คือเครื่องหมาย
เป็นเครื่องหมายที่ใช้กับ สินค้าซึ่ง รับรองโดยสำนักงานคณะ
โอเค อ่ะมาดูเครื่องหมายที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือเครื่องหมาย ประหยัดไฟเบอร์ห้านั่นเอง
ตู้เย็นหนูทั้งสองอันมีค่ะ
ใช่แหละ มาดูความหมายของมันก็คือ เป็นฉลากที่บ่งบอกระดับการใช้ไฟฟ้าและข้อมูลเบื้องต้นของเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่น ค่าใช้จ่ายตลอดปีเป็นต้น จาก ฉลากประหยัดไฟฟ้าจะมีระดับความประหยัดตั้งแต่เบอร์หนึ่ง ถึงเบอร์ห้า โดยที่ห้าโดยที่เบอร์ห้าหมายถึงประหยัดไฟฟ้ามากที่สุด ก็คือเบอร์ประหยัดไฟฟ้านั่นเอง ถ้าเครื่องไฟฟ้าไหนมีเครื่องหมายฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าก็แสดงว่าเครื่องเครื่องไฟฟ้านั้นประหยัดไฟ มากกว่าสินค้าอื่นๆนั่นเอง โอเคเนาะ
โอ้โห ค่ะ
โอเคมาดูภาระงานวันนี้พอเราเปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสี่ เปิดไปหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสี่ เปิดได้ยังครับ
เปิดแล้วครับพระอาจารย์
โอเค หน้าที่หนึ่งร้อยสิบสี่อาจารย์ให้พวกเราทำข้อที่สามและข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สามพระอาจารย์จะอ่านให้ฟังระบายสีเขียวลงใน ช่องว่าง หน้าข้อความที่ถูกต้องและระบายสีแดงในลงในช่องว่างหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้อง อันนี้ให้เราระบายสีแดงกับระบายสีเขียวนะครับอ่าน อ่านโจทย์แล้วก็ระบายสี ข้อที่สี่ อ่านข้อความแล้วพิจารณาว่าเป็นการเลือกซื้อสินค้าและบริการได้เหมาะสมหรือไม่โดยขีดถูกต้อง หน้าข้อที่เหมาะสมและกากบาทหน้าข้อที่ไม่เหมาะสม ข้อที่ถูกต้องก็ขีดถูกข้อที่ผิดก็กากบาท โอเคเนาะ การบ้านหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสี่เดี๋ยวพระอาจารย์ สอนเสร็จพระอาจารย์จะออกไปสร้างอัลบั้มให้เหมือนเดิม ส่วนเช็คชื่อพระอาจารย์จะเช็คตามงานนะครับถ้าใครไม่ส่งงานอาจารย์ก็จะไม่เช็คให้ ถ้าใครส่งงานก็โอเคก็ถือว่าเป็นการเช็คชื่อในตัวแล้วก็ให้พระอาจารย์ก็จะให้คะแนนด้วย โอเคมีใครตั้งคำถาม พระอาจารย์ไหมอยากให้พระอาจารย์อธิบายอะไรต่อยกมือขึ้นเลยถามได้เลยครับ ถ้าเข้าใจแล้วพระอาจารย์จะปล่อยพวกเราทำงานเลยเพราะเวลาผ่านมายี่สิบกว่านาทีแล้วเดี๋ยวพวกเราจะ มีเวลาทำงานบ้าง โอเคคำถามเลยครับ มีคำถามไหม มีไหมมีมีใครสงสัยตรงไหนให้พระอาจารย์อธิบายต่อไหม พานุพานุ
ไม่ครับ
พานุพงศ์โอเค
ไม่มี
อ่าถ้าไม่มีงั้นพระอาจารย์จะปล่อยให้พวกเราทำงานนะครับแล้วก็ส่งในอัลบั้มเหมือนเดิมเนาะ หน้าที่หนึ่งร้อยสิบสี่ส่วนคนที่ไม่ได้เข้าสอนส่วนคนที่ไม่ได้เข้าเรียนเดี๋ยวพระอาจารย์จะส่งวิดีโอ สอนย้อนหลังให้โอเคเนาะ
ค่ะ
ครับงั้นโอเคงั้นพวกเราสามารถออกซูมได้แล้วก็ทำงานส่งพระอาจารย์นะเดี๋ยวพระอาจารย์จะสร้างอัลบั้มให้ โอเคครับ ไปหัวหน้าห้องบอกชั้นเรียนเร็ว เอาตัวแทนห้องบอกชั้นเรียนเร็ว
และทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ ทำความเคารพ
ครับ
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์
ครับไปออกจากห้องได้